ทั้งหมดมารวมตัวกันแล้วสินะ งั้นขอเริ่มต้นการประชุมครั้งที่สองเลยแล้วกัน เราคุยกันไว้ว่าจะสรุปกันแล้วใช่ไหม ว่าอาณาจักรไหนจะเป็นตัวแทนที่ออกไปยังทวีปบีสยีสเพื่อตามหาคุกกี้แม่มดแห่งความมืด แล้วตอนนี้ทั้งหมดยังมีความเห็นเช่นเดียวกับเมื่อวานหรือเปล่า
ใช่แล้ว ยังไงเรื่องอันตรายแบบนี้ก็ต้องเป็นงานของอาณาจักรข้า
ไม่ละ นี่เป็นสิ่งที่อาณาจักรข้าต้องทำ
เดี๋ยวก่อน ฉันมีข้อเสนอใหม่จะแจ้งให้ทราบ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ที่มาจากที่ไหนก็ตาม ทำไมเราไม่เลือกผู้ที่เหมาะสมสำหรับภารกิจและตั้งทีมสำรวจร่วมกันล่ะ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็คือการพิจารณาความสามารถของคุกกี้แต่ละตัว แล้วค่อยดูว่าจะจัดตั้งทีมสำรวจแบบไหน
คุกกี้จากที่ไหนก็ได้เหรอ
ถ้างั้นก็มีโอกาสที่จะได้ออกเดินทางไปกับคุกกี้อาณาจักรโฮลี่เบอรี่งั้นเหรอ
นั่นก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะ การจะช่วยเหลือโลกไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็นคุกกี้ที่มาจากไหน เพราะยังไงเราก็มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการปกป้องเหล่าคุกกี้จากคุกกี้แม่มดแห่งความมืด
แล้วจะจัดตั้งทีมผู้กล้าที่ออกไปสำรวจแบบไหนดีล่ะ อย่างเช่นคุกกี้ที่จะออกไปช่วยตามหามังกรแบบนี้น่ะเหรอ
แต่ก่อนที่เราจะทำแบบนั้น เกรงว่าจะมีปัญหาบางอย่าง เพราะเป็นการปกป้องโลกมันจึงเป็นเรื่องที่ยากและอันตรายมาก ดังนั้นคุกกี้ที่จะเข้าร่วมทีมสำรวจ ก็จำเป็นที่จะต้องมีพลังที่จะปกป้องตัวเองและเพื่อนร่วมทีมของพวกเขาด้วย แน่นอนว่าเราต้องสร้างพลังที่แข็งแกร่งกว่านี้แต่เวลากลับจวนเจียเหลือเกิน เพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้เหล่าคุกกี้ได้รับพลังแข็งแกร่งให้ได้มากที่สุด
วิธีที่จะทำให้ได้รับพลังงั้นเหรอ
เท่าที่รู้มาไม่มีพลังไหนที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งได้เท่ากับแยมจิตวิญญาณของเหล่าคุกกี้วีรชนอีกแล้ว และแม้แต่พลังเพียงเล็กน้อยที่ถูกแบ่งออกมาจากแยมจิตวิญญาณก็สามารถแสดงพลังที่แข็งแกร่งได้อย่างน่าอัศจรรย์แล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับที่นี่ในตอนนี้ แต่ถ้าเป็นสาธารณรัฐที่มีเทคโนโลยีระดับสูงและมีโครงสร้างพื้นฐานการวิจัยที่ดี ก็จะหาวิธีที่จะแบ่งพลังให้กับเหล่าคุกกี้ได้ ดังนั้นจะอนุญาตให้พวกเรายืมแยมจิตวิญญาณได้หรือเปล่า
ว่าไงนะ
หา ขอยืมแยมจิตวิญญาณงั้นเหรอ
หมายความแบบนั้นจริงๆเหรอ
รู้หรือเปล่าว่าพลังนี้มันน่ากลัวแค่ไหน เพราะแยมจิตวิญญาณทำให้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายรวมถึงสงครามครั้งนั้นด้วย กล้าพูดแบบนั้นออกมาได้ยังไง
ช่างเป็นข้อเสนอที่แค่ฟังก็ยังรู้สึกว่าไร้ค่า เรื่องขอแบ่งแยมจิตวิญญาณนั่น ไม่มีทางเป็นไปได้
คุกกี้ครีมคลอตเต็ดยังมีอะไรจะพูดอีกใช่หรือเปล่า ยังพูดถึงเหตุผลที่ขอยืมแยมจิตวิญญาณไม่จบเลยนี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว เดิมทีก็รู้อยู่แล้วว่าข้อเสนอแบบนี้จะทำให้ทุกท่านรู้สึกไม่ไว้วางใจแค่ไหน แต่ที่เรามารวมตัวกันอยู่ในตอนนี้เพราะต้องการให้การออกเดินทางไปทั่วโลก แล้วก็จัดตั้งทีมสำรวจเพื่อปกป้องเหล่าคุกกี้นั้นประสบความสำเร็จไม่ใช่เหรอ ถ้าคุกกี้จำนวนมากได้รับการแบ่งปันพลังที่แข็งแกร่งได้ โอกาสที่จะชนะการต่อสู้ก็จะเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ตาม
เมื่อไม่นานมานี้ข้ากับคุกกี้รสเอสเพรสโซ่ก็เพิ่งกลับมาจากการเดินทางเช่นกัน พลังอำนาจของคุกกี้แม่มดแห่งความมืดน่ะทรงพลังกว่าที่คิด ท้องฟ้ากำลังแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยง แถมศัตรูของโลกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ทยอยปรากฏตัวขึ้น ตอนนี้คุกกี้มากมายก็กำลังได้รับความทุกข์ทรมานแล้ว เพราะงั้นถ้าเรายิ่งมีพลังมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเป็นประโยชน์ต่อการช่วยเหลือเหล่าคุกกี้ แถมตอนนี้ก็มีเหล่าคุกกี้ที่ต้องไปยังที่แสนไกลเพื่อต่อสู้กับศัตรู ดังนั้นพวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีอาวุธเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ข้าเข้าใจดีที่บอกว่าเหล่าคุกกี้ต้องการพลัง แต่ทำไมจะต้องเอาแยมจิตวิญญาณไปยังสาธารณรัฐให้ได้ล่ะ
เพื่อที่จะวิเคราะห์และศึกษาแยมจิตวิญญาณที่มีประสิทธิภาพจากหลายๆแง่ เราจึงจำเป็นต้องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่มีความก้าวหน้า สำหรับที่อื่นอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่มันเป็นไปได้ ถ้าหากเป็นสถาบันวิจัยในสาธารณรัฐ
แล้วจำเป็นต้องใช้แยมจิตวิญญาณตั้งสามอันเลยเหรอ แค่แยมจิตวิญญาณอันใดอันหนึ่งจากของพวกเราทั้งสามไม่ได้เหรอ
แยมจิตวิญญาณที่พวกท่านมี ล้วนมีลักษณะที่แตกต่างกัน และวิธีการแสดงออกของพลังนั้นก็ไม่เหมือนกันด้วย จุดประสงค์ของเราคือการแบ่งพลังให้คุกกี้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จึงต้องศึกษาแยมจิตวิญญาณทั้งสามชนิด
ถือวิสาสะเกินไปแล้ว
อืม แต่ถึงยังไงมันก็ยากอยู่ดี
เรื่องที่พวกเราขอคงเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม และเพื่อคุกกี้ที่กำลังจะต้องเข้าสู่สนามรบ ใจพวกเรายืมพลังของท่าน เพื่อพวกเขาเหล่านั้นที่ต้องการปกป้องโลกไม่ได้เหรอ และก็มีเพียงพวกท่านทั้งสามเท่านั้นที่ครอบครองแยมจิตวิญญาณอยู่ แต่มีคุกกี้จำนวนมากจากทั่วโลกที่ต้องออกมาต่อสู้ในสงครามสำหรับคุกกี้และทีมสำรวจที่ไม่มีแยมจิตวิญญาณนับเป็นการเผชิญหน้ากับอันตรายที่ใหญ่หลวง หรือว่าถึงทีมสำรวจที่ไม่มีแยมจิตวิญญาณจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรงั้นเหรอ
ไม่จำเป็นต้องฟังอะไรอีกแล้ว ข้าขอตัวก่อน
จะเอาแยมจิตวิญญาณของพวกเราไปทำการวิจัยแล้วก็ทดลองงั้นเหรอ ขอโทษที แต่ข้าคงให้ทำแบบนั้นไม่ได้
เออ ทั้งหมด
ท่าทางการประชุมคงไม่จบลงง่ายๆ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้คาดคิดไว้หรอกว่าจะเป็นแบบนี้ แต่หลายๆท่านดูจะไม่พอใจก็เลยรู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกัน
ไม่หรอก ไม่ใช่ว่าทุกตัวไม่เข้าใจในสิ่งที่เจ้าพูด เหตุผลที่ข้าวางมงกุฎลง เพราะอยากแบ่งปันทุกอย่างที่จะสามารถทำได้ในฐานะวีรชนให้กับคุกกี้ตัวอื่นๆ เพราะข้าคิดว่าเป็นเหล่าคุกกี้อีกมากมายในรุ่นหลังต่างหากที่จะนำพาโลกของเราไปยังอนาคตที่ดี ไม่ใช่พวกเราเพียงไม่กี่ตัว แต่มันก็ถูกที่บอกว่าแยมจิตวิญญาณเป็นสิ่งอันตราย การที่สงครามแป้งดำเกิดขึ้นจากคุกกี้แม่มดแห่งความมืด นั่นก็เป็นเพราะพยายามแย่งแยมจิตวิญญาณของเราไป แล้วพวกเราก็เป็นผู้ที่เผชิญหน้ากับสงครามนั้น ดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะไม่ให้พวกเราคิดเช่นนั้น คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่กับคุกกี้ดาร์กโกโก้คงไม่เห็นด้วยง่ายๆหรอก
แล้วคุกกี้วีรชนที่เหลืออยู่ อย่างคุกกี้โกชีสกับคุกกี้เซนต์ลิลลี่ล่ะ จะเห็นด้วยไหม เห็นว่าปกติแล้วเมื่อก่อน แม้ว่าคุกกี้เซนต์ลิลลี่จะหายตัวไปดื้อๆ แต่เมื่อมีเรื่องอันตรายเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็มักจะปรากฏตัวออกมาช่วย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นกัน น่าจะมีโอกาสที่คุกกี้เซนต์ลิลลี่จะปรากฏตัวออกมาเป็นกุญแจสำคัญไม่ใช่เหรอ
คุกกี้เซนต์ลิลลี่น่ะ จากนี้ไปคงไม่มีทางได้เจอกันอีกแล้ว ยังไงก็แล้วแต่ หวังว่าเหล่าสหายของข้าทุกตัวจะหาข้อสรุปต่างๆของการประชุมสมัชชานี้ได้ในเร็ววันแล้วกัน
ท่านคุกกี้โฮลี่เบอรี่อยู่หรือเปล่า ไม่ทราบว่าพอจะคุยกันสักหน่อยได้ไหม
มาที่นี่มีเรื่องอะไรจะคุยล่ะ ถ้าคิดจะทำอะไรท่านคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่แล้วก็ ฉันไม่อยู่เฉยแน่
คุกกี้ครีมคล็อตเต็ดเหรอ มาที่นี่เพราะมีเรื่องจะคุยกับข้าละสิ ไหนลองว่ามาสิ
ต้องขออภัยที่เสียมารยาทในที่ประชุมวันนี้ด้วย เหมือนว่าจะพูดอะไรแรงไป เพราะอยากที่จะโน้มน้าวพวกท่าน
อืม ก็คงอย่างนั้น ปกติแล้วเวลามีความเห็นไม่ลงรอยกัน บางทีก็อาจจะมีการพูดจาที่รุนแรงกว่าการต่อสู้ด้วยคมมีดและโล่ได้ แต่มันก็เกินไปหน่อย ที่เจ้าเสนอที่จะขอยืมแยมจิตวิญญาณ แม้มันจะดูเหมือนเป็นอัญมณีเล็กๆ แต่เพราะอัญมณีนั่นละที่ทำให้พวกเราต้องเจอกับความโหดร้ายมากมาย ไม่เพียงแต่ข้าเท่านั้น แต่ครอบครัวและอาณาจักรของข้าเองก็ยังมีบาดแผลที่ไม่สามารถลบล้างได้ เพราะงั้นเพื่อไม่ให้ใครต้องได้รับความทุกข์ทนแบบนั้นอีก ข้าจึงต้องรักษาแยมจิตวิญญาณไว้ให้ดี จะให้ข้าปล่อยให้ใครเอาไปทำวิจัยง่ายๆได้ยังไง ตอนนี้พอจะเข้าใจเจตนาของข้าบ้างแล้วหรือยัง
ขอบคุณที่เล่าให้ฟังแบบนี้ ยังไงก็จะนำไปทบทวนใหม่อีกที
ดี ไว้คราวหน้าก็มาดื่มน้ำผลไม้ด้วยกันล่ะ
เธอ
ไม่ทราบว่าท่านคุกกี้ดาร์กโกโก้อยู่หรือเปล่า
กล้าดียังไงถึงมาที่นี่ได้
จะมาแก้ตัวอะไรล่ะ สนใจดาบข้ามานานแล้วสินะ ท่าทางจะกระหายแยมจิตวิญญาณจนตาลุกวาว ถ้าเป็นแบบนั้น ก็น่าจะบอกข้ามาตรงๆตั้งแต่แรก คิดว่าข้าไม่เคยเจอคุกกี้แบบเจ้ามาก่อนหรือไง
ฉันไม่ได้กระหายอยากได้พลัง แต่จะคืนให้หลังทำวิจัยเสร็จสิ้นแล้ว
ไร้มารยาท คงคิดจะใช้คำหวานหว่านล้อมเพื่อให้ได้สิ่งที่เจ้าปรารถนาจนถึงที่สุดสินะ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่นี้ไป หากเจ้าก้าวเท้าเข้ามาที่นี่เมื่อไหร่ ข้าจะส่งหน่วยเคลื่อนที่เร็วออกไปจัดการทันที
ทราบแล้ว งั้นไว้พบกันใหม่อีกครั้งตอนประชุมสมัชชา